สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้รักแผ่นดินนะคะต่อเนื่องกันค่ะสิ่งที่อาจารย์คัดมาฝากเป็นคุณค่ายิ่งในรายการนะคะวิกรมจริตตุ๊กตาสามสิบสองตัวซึ่งเป็นข้อความสำคัญนะคะอันนี้อาจารย์คัดมาบอกว่า สังสารวัฏนี้ช่างหาแก่นสารอันใดไม่ได้เลยและด้วยเหตุนี้ทรัพย์สริงคารทั้งหลายก็ตกอยู่ในสภาพที่เป็นอนิจจังทั้งสิ้น ผู้ที่มีความผูกพันรักใคร่ต่อใครก็เหมือนกับคนหลงภาพมายาในท้องฟ้าเห็นวิมานในอากาศความเยาว์วัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สริงคารก็เปรียบเหมือนกลุ่มก้อนเมฆที่มือรวมกันได้ชั่วครู่แต่ในที่สุดแล้วก็แตกกระจายไปด้วยแรงลม ข้าทาสบริวารทั้งหลายบุตรสรีระร่างกายสิ่งเหล่านี้ล้วนหาความยั่งยืนไม่ได้เขาเปรียบอย่างนี้ค่ะเปรียบดังสายฟ้าแลบที่เกิดขึ้นแวบเดียวก็หายไปสังสาระนี้ช่างไร้สาระจริงหนออา ไม่มีอะไรที่ไม่แปรเปลี่ยนไปเลยแม้แต่ชั่วขณะหนึ่ง
โอ้โห
ทั้งหมดนี้อาจารย์จะอธิบายข้อความที่คัดมายังไงฮะว่ามันให้คิดยังไง
นี่ถ้าคิดคิด นี่ถ้าคิดตามบรรลุเลยนะ
นะใครคิดได้มันอ่าเราก็ต้องแล้วแต่อีกอะ
<laughs> บรรลุเลยก็คือจริงๆแล้วมันก็เป็นจริง
เป็นจริงเหรอ
แล้วเอาเบนว่าไม่จริงเหรอสังสารวัฏนี่หาแก่นสารเนี่ยมันมีอะไรแก่นสารเนี่ย
ไม่มีอะ
นอกจากรายการอาจารย์แก่นสารแห่งชีวิต <laughs> ตอนเช้ามืดตีสี่แก่นสารแห่งชีวิต
<laughs> ติดตามเนี่ย
ใช่ไหม
<laughs> อ้าวอ่าอ่าอ่า
คือชีวิตเนี่ยมันจะมีแก่นสารต่อเมื่อเราทำให้มันเป็นแก่นเป็นสารทิ้งไว้กับสังคมเหมือนพระพุทธเจ้า
แก่นสารนี่คือเป็นเนื้อหาไม่ใช่น้ำใช่ไหมแก่นแก่นมาเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ ก็แก่นไง
เออ
น้ำไม่มีแก่นเนี่ยเอ
อ่าน้ำไม่มีแก่นนะ
อกล้วยไม่มีแก่นเออใช่ไหมเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดมา
เออใช่ไหมเออ
แต่ละภพแต่ละภูมิแต่ละชาติท่านก็สร้างบารมีพอมาเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะปุ๊บท่านสร้างแก่นสารด้วยการ สอนสั่งสอนเวไนยสัตว์แล้วก็มี อะไรพระธรรมกับพระวินัยสมัยก่อนพระไตรปิฎกเนี่ยเขาไม่เรียกพระไตรปิฎก
ฮะ พระธรรมฮะฮะ ค่ะ
เขาเรียกพระธรรมกับพระวินัยได้ทิ้งเอาไว้ให้ชาวโลกได้ใช้กันอย่างน้อยก็
ค่ะ
ห้าพัน ปี
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เกิด พระพุทธเจ้าองค์ใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเราเป็นปุถุชน ปุถุเนี่ยแปลว่าอย่างหนาตาช้าง ปุถุชนแปลว่าคนหนาด้วยกิเลส
อ่า
เราก็ต้องใช้ชีวิตเนี่ยให้ดี
ค่ะ
อย่าให้ไม่ต้องวนเวียนอยู่บ่อยๆการวนเวียนบ่อยๆไม่ใช่ของสนุกนะเบน
ฮะ เอาไม่ชอบอะค่ะดิฉันไม่วนเวียนอะ
การมาเกิดเนี่ยถ้าเบนเนี่ยตายไปวันนี้ปุ๊บให้เกิดใหม่เป็นเด็กหญิงเบนอะไรเนี่ยมันก็เอาอีกแล้วกูมาอีกแล้ววนเนี่ยดูก็มาเลี้ยงลูกแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้วก็เออใช่ไหม
เอาไม่เอาละ เอาชาติสุดท้ายมา <laughs> เอาคุยหลายคนเขาอยากชาติสุดท้าย
ใช่ท้ายไม่ได้ไม่ได้ คือยิ่งระยะหลังจาก สองพัน ปีไปแล้วหรือ สามพัน ปีไปแล้วพระอรหันต์จะไม่มี
เหรอฮะ
พระอรหันต์มีแค่พันปีแรก
จริงเหรอ
หลังจากนั้นก็จะเป็นพระสกิทาคามีอนาคามีอะไรเท่านั้นเองฮะ
เหรอฮะ นี่
ยิ่งปัจจุบันเนี่ยพระอรหันต์แทบจะไม่มีคือพระเจ้าท่านทำนายเอาไว้ไงว่าจะอยู่เฉพาะพันปีแรกเท่านั้นหลังจากนั้นก็จะมีพวกโสดาบันอะไรพอมีนะเนี่ยเออพระอริยะระดับนี้ยังพอมีแล้วเดี๋ยวมันก็จะเลวร้ายไปเรื่อยจนกระทั่งเกิดกลียุคแล้วมันจะตีกลับมาอีกทีนึงนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็ไปกลับไปเกิดตอนนั้นเดี๋ยวก็แล้วกันนะฮะ
ยากเหรออาจารย์ พันปีแรก โอ้ เหรอฮะ ไม่เอาละ <laughs> อ่ะ
สังสารวัฏนี้หาแก่นสารไม่ได้เลยด้วยเหตุนี้ทรัพย์สลิงคารทั้งหลาย ทั้งสิ้นเนี่ย ลูกแก้วเมียขวัญอะไรเนี่ยเราไปยินดียินร้ายกับมันไม่ได้นะ
อืม
ก็เหมือนกับคนหลงภาพมายาบนท้องฟ้าเบนเคยมองท้องฟ้าไหม
อ้าวเคยสิ
ที่สายันสัญญามองฟ้าเวิงวาง
อ๋อไม่เคยมองแบบบนวาง
<laughs> พอมองแล้วอะไรรู้ไหม
<laughs> มองความใสของฟ้า
มันเหมือนเมฆเห็นเมฆเห็นอะไรต่างๆมันเป็นภาพมายาแป๊บเดียว
เออจริงนะ
หนังนี่ก็ภาพมายาละครเนี่ย สมมตินามตามท้องเรื่องโอ้โหตบกันแทบตายแล้วพอหลังโลก็กินลาบน้ำตกส้มตำด้วยกันเนี่ยจริงป่ะ
อันนี้คือของจริง
เออ
เออ
มันเป็นภาพลวงตาชั่วคราวและสุดท้ายเขาก็บอกว่ามันเหมือนกับเนี่ยพอโดนลมพัดมาเมฆก็กระจุยกระจายหมดไม่มีอะไรรวมกันได้นะ
ภาพลวงตาชั่วคราวนะ อ่า
แล้วนี่ไงข้าทาสบริวารทั้งหลายบุตรสรีระร่างกายล้วนหาความยั่งยืนไม่ได้ บุตรเดี๋ยวมันก็ตอนเล็กๆกันน่ารักโอ้หน้าตีหน้าจับหน้ายิงแก้วพอเดี๋ยวมันโตแล้วเดี๋ยวมันสวนแล้วกันนี่มันหยิกมันตีมันสวนแล้วกันนี่ในนาก็มันโตแล้วเดี๋ยวพ่อพ่อกับแม่อย่ามายุ่งกับผมเลยทางใครทางมัน
ทีนี้เราไม่ให้มัน แล้วถ้าเราจะไม่ให้มันสวนเราอะให้ให้ให้เด็กขออนุญาตนะคะให้เป็นเด็กที่เรียกว่าเป็น
เราต้องทำดีกับเขาปลูกฝังความคิดเขาตั้งแต่แรกรอเลี้ยงก็มาเออ
อ๋อหล่อเลี้ยงให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี อ่า
เอาละเนี่ยลูกแก้วเมียขวัญเนี่ยก็ไม่มีอะไรแน่นอนล้วนหาความความยั่งยืนไม่ได้
ฮะฮะ ฮะ
เปรียบดังสายฟ้าแลบเกิดแล้วก็หายไป
เออแต่มันแป๊บเดียวนะว้าบ
ก็จริง
ฟ้าแลบฟ้าผ่าเสร็จแล้วก็หาย
เบนแล้วมาไม่แวบแหละเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี้ยังสาวสวยตอนนี้ไอ้ชักวัยเริ่มวัยต้องการน้ำเลี้ยงแห่งชีวิตมาแล้ววัยโตกลาใกล้เข้ามามันทุกคนมันห้ามไม่ได้
เอาตามวัย เหรอ ฮะ
แล้วก็ทุกคนก็เบรกไม่ได้มันต้องเป็นไปตามกลไกของชีวิต
อืมจริงค่ะ
จริงไม่จริง แล้วสุดท้ายเลยก็บอกว่าไม่มีอะไรเที่ยงแท้เพราะฉะนั้นทำดีที่สุดทำหน้าที่ของเราเพื่อจะเป็นสาระไว้กับตัวเองเพื่อในภพภูมิต่อๆไป
ทำหน้าที่ นี่ ความชอบธรรมย่อมนำมาซึ่งปิติสุขดุจดังปิติสุขอันบุคคลประสบในโลกอันอยู่ลึกล้ำใต้พิภพนี้ ความชอบธรรมเป็นต้นเหตุแห่งความบันเทิงสุขนะคะของผู้ที่บากบั่นพยายามจะพึงได้รับแม้ในโลกมนุษย์นี้ก็คือความชอบธรรมนี้แหละยังบุคคลให้ไปสู่ทางแห่งโมกขะคือความหลุดพ้นทุกข์ได้ทั้งหมดอาจารย์เห็นภาพอะไรในอักษรทั้งหมดฮะ
ก็คือ การที่จะไปสู่ความหลุดพ้นหรือโมกโมกโมกขสะอะไรเงี้ยความหลุดพ้นเนี่ย
ค่ะ ฮะ
มันต้นเหตุมาจากความชอบธรรม
อ๋อฮะ
อ่าชอบธรรมความถูกต้องตามทำนองของธรรมความดีงามทั้งหลายเนี่ยนำมาซึ่งปีติสุขเป็นอาจารย์ว่าแปลกนะ
ความถูกต้องทำนองคองธรรมฮะฮะ ฮะ
ถ้าถามทุกคนเนี่ยทุกคนก็อยากจะชอบธรรม
ใช่
แต่ถ้าเกิดคนอื่นทำกับเราไม่ถูกต้องเราก็ไม่ชอบ แต่เวลาเราทำกับคนอื่นไม่ชอบทำเราชอบทำทำให้เขาเดือดร้อนเออ
อ่า <laughs> คนอื่นเราก็ เออเนี่ยฟังให้ดีนะ อาจารย์พูดความจริง
จริงๆแล้วความชอบธรรมเนี่ยมันดี
ฮ่า ค่ะ
คือความดีมันก็ดีไงมันดีทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวมันมันไม่ทำมันไม่ทำ
ความดีมันดี มันไม่ทำ
ก็อย่างที่ในมหาภารตะ
ฮะ
เราได้ชูแขนขึ้นเป่าประกาศธรรมแต่หามีคนเชื่อและฟังเราไม่เนี่ยเมื่อธรรมเนี่ยก่อให้ความเกิดความสงบร่มเย็นเป็นสุขแล้วทำไมจึงไม่ปฏิบัติธรรมเห็นไหม ในนี้ก็บอกว่าความชอบธรรมนำมาซึ่งปิติสุข ดุจดังปิติสุขบุคคลประสบเนี่ยอันอยู่ลับลึกใต้พิภพจริงๆไม่ได้ใต้พิภพหรอก ใต้จิตเรานี่แหละ
ปฏิบัติธรรมต้องไปวัดไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เขาอยู่ที่บ้านถ้าไปวัดหมดแล้ว
อยู่ที่บ้านก็ทำได้
ใครอยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวขโมยขึ้นบ้าน
ใช่ไหมอ่าฟังอาจารย์บอกนะอ้าวต่ออาจารย์
<laughs> อ่าคือเนี่ยอยู่ใต้พิภพคำว่าใต้พิภพจริงๆก็คือใต้จิตสำนึกเรา เพราะว่าธรรมเนี่ยมันอยู่ที่คน
ฮะ
และเบนไปสังเกตไหมว่าพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ที่ตัวเรา
ค่ะ
ไม่ได้ไปอยู่ที่ในใบลานไม่ได้ไปอยู่ที่ใบลานมันก็ลอกมาจากคนนั่นแหละ
ฮะ
ถ้ามันมีคนอย่างเดียวมันก็ต้องไม่ไม่มีพระไตรปิฎกหรอก
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออไม่ให้ทำชั่วไม่ให้ใครทำ คนหรือสัตว์
อ้าว
ทำดีให้ใครทำ
ก็ต้องมนุษย์สิ
ทำจิตให้ผ่องใสใครทำก็มนุษย์เท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปค้นหาจากค้นตัวตนเรานี่แหละ
อืม
ความชอบธรรมเป็นต้นเหตุแห่งบันเทิงสุข เป็นต้นเหตุเพราะฉะนั้นแสดงว่าความไม่ชอบธรรมก็เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์
ใช่
ที่มันทุกข์ๆกันทุกวันนี้คือคุณทำไม่ชอบธรรมคือทำผิด
อืม
ผิดทำนองของธรรมนั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นแม้ในโลกมนุษย์นี้ก็มีความชอบธรรมนี่แหละยังบุคคลไปสู่โมกขธรรมก็คือจะหลุดพ้นได้ก็คือความชอบธรรมนั่นแหละก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดที่สุดนะ
ฮะ ค่ะ โอ้ ฮะ ในนี้ที่อาจารย์คัดมาข้อความบอกว่าเมื่อสละทรัพย์ให้กับผู้สมควรจะได้รับย่อมได้ชื่อว่าให้ผลคุ้มค่าเหมือนหยาดฝนที่ตกต้องเปลือกหอยทะเลแน่ย่อมก่อกำเนิดมุกเม็ดงามขึ้นฉันนั้นเหมือนกับผลไทรอันกระจ้อยร่อยนิดเดียวเมื่อตกลงสู่พื้นดินอันมีโอชะย่อมก่อกำเนิดต้นไทรอันแผ่กิ่งก้านสาขากว้างใหญ่ ได้ฉันใดการให้ทรัพย์แก่ผู้ที่สมควรย่อมมีผลยิ่งใหญ่ฉันนั้นอันนี้อาจารย์คัดมาจากนิยายภารตะวิกรมจริตตุ๊กตาสามสิบสองตัวข้อความทั้งหมด
อันนี้สำคัญ เมื่อสละทรัพย์ให้ถูกให้กับผู้สมควรจะได้รับ
ค่ะ ให้กับผู้สมควรจะได้รับ
ย่อมได้ชื่อว่าให้ผลที่คุ้มค่า
ฮะ
คือเวลาเราลงทุนเนี่ยนักธุรกิจเขาลงทุนก็อยากจะได้ผลที่คุ้มค่า
ได้กับใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราลงบุญ
ลงบุญ
ลงบุญมันก็ต้องดูเนื้อนาบุญหรือบุญญาเขต
เอ๊ะแล้วดูยังไงอ่ะ
เอ้าก็ต้องดูว่าคนนี้มีจริยธรรมคุณธรรมดีไหมเราก็ป้อนเขาไป
อ๋อ
มันก็เหมือนนาดีอะถ้านาดีปลูกถั่วปลูกงามันก็ขึ้นแต่ถ้านามันไม่ดีปลูกยังไงมันก็ไม่ขึ้น
นาดีๆนะ นาไม่ดีก็ ก็ต้องนาดีสิ
อ่า
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นเนื้อนาบุญด้วยเป็นพระอริยะด้วยแล้วพระอริยะนี่ออกจากฌานสมาบัติด้วยเหมือนกับที่ นายปุณณะเนี่ยพระสารีบุตรออกจากฌานสมาบัติแล้วก็เอาข้าวปั้น กำมือเดียวเนี่ยใส่ลงไปในบาตรกำเข้าปั้นเดียวเนี่ยนาเป็นทองคำอ่ะคิดดู
ฮะ โอ้
หรือจูเลกสาดกอ่ะผ้าผืนเดียวจำได้ไหม
ทำกับ เนื้อนาบุญ จำได้ฮะ
อ่าชีตังเมชีตังเมก็คือชนะแล้ว
เอาฟังอาจารย์นะฮะ
คือสละต้องเลือกเนื้อนาบุญก็ในนี้ก็บอกว่าถ้าเป็นเนื้อนาบุญมันก็จะตกลงไปในดินแดนที่มันโอชะมันก็จะขึ้นงอกงามเร็วไง
ฮะ ฮะ
ถ้าเบนไปทิ้งบนหินบนทรายมันจะงอกไหม
อุ้ยมันจะขึ้นหรือ
มันก็ไม่งอกไงแล้วก็ไม่ขึ้นไงใช่ไหม
มันก็ขึ้นแต่มันไม่งามละมั้ง
ไม่งามไม่งามนี่ไง
ใช่ไหม
ให้ทรัพย์แก่ผู้สมควรย่อมมีผลยิ่งใหญ่
อืม
ตอนนี้หาพระอรหันต์ยากก็ไปหาพระอรหันต์ที่บ้าน
ใคร
พ่อแม่
อ๋อพ่อแม่
อ่าหรือมูลนิธิในหลวงหรือว่าวัดวาอารามที่อยู่ป่าเขา
ใช้พัฒนาหรือกองทุนต่างๆ หมู่สัตว์ทั้งหลายที่ดำรงชีวิตอยู่ก็ล้วนเห็นแก่ปากท้องอันนี้เป็นความจริงของตัวเองเท่านั้นแต่ชีวิตของคนจะมีค่าแท้จริงก็เมื่อเขามีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นอันนี้รู้สึกทุกคนจะดำรงชีวิตอยู่เพื่อปากท้องนะ
ทำเพื่อคนอื่น
เหรอฮะเหมือนต้นมหาพิสา
คือคือเพื่อปากท้องแน่นอนมาจากบ้านนอกคอกนาหรือมาจากเมืองจีนเสือผืนหมอนใบก็ต้องตั้งตัวให้ได้ก่อนเขาเรียกตั้งหลักเมื่อตั้งหลักได้เนี่ยต่อไปก็ที่เหลือมันก็จุนเจือสังคมก็แบ่งปันไปนั่นก็คือคุณได้ทำสมคุ้มค่าแต่ว่าจริงๆอ่ะปากท้องตัวเองอ่ะเป็นปัจจัยแรก
อืม อืม ยังไงต้องดูตัวเองก่อน
เอ้า
ให้มันตั้งหลักให้มันดีให้ยืนให้แน่น
ถ้าเราต้นไม้เนี่ยถ้าเรา
ให้มั่นคง
เรายัง ตั้งต้นไม่ได้เราจะไปเป็นที่พึ่งของใครได้
ไม่ได้สิ
การจะไปช่วยคนอื่นว่ายน้ำก็ต้องว่ายน้ำเป็นก่อนการที่จะให้ร่มเงาเขาก็ต้องหยั่งรากฝังโคนแผ่กิ่งก้านสาขาก่อนที่จะมีผลมี
อืม สังขารร่างกายนี้ดำรงอยู่เพียงชั่วกาลอันสั้น ทรัพย์สมบัติเล่าก็หาความยั่งยืนไม่ได้และมฤตยูก็ย่างกรายเข้ามาทุกทีเมื่อพิจารณาดังนี้แล้วจงเร่งสั่งสมความดีเถิดอ้าว
ชัดไหม
ชัดไหมอ่ะถาม
สังขารร่างกายเนี่ยช่วงเวลาอันสั้นมนุษย์เนี่ยเฉลี่ยแล้วเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ถ้าได้ถึงแปดสิบก็ถือว่าชูดแล้ว ถือครบแล้วปักธงได้แล้วแต่ร่างกายสั้นนี้ทรัพย์สมบัติเราก็ยั่งยืนไม่ได้เห็นไหมมันก็จะไปพร้อมเราแล้วที่สำคัญก็คือไปวัดแล้วก็ได้บาทบาทเดียว
ค่ะ
พอบาทเดียวแล้วก็สับเปลืออย่างเงี้ยเอาไปกินอีก
ได้ปากเลย
การที่ให้เงินบาทเนี่ยสมัยก่อนคือการ ให้
ให้อะไรฮะ
อะไรค่าจ้าง
อ๋อค่าจ้าง
ค่าจ้างศพเออที่คนสับเปลือ
ให้สัปเหร่อเหรอ อ๋อเหรอ
แต่อาจารย์มองเข้าไปอีกว่ามันเป็นกุศโลบายว่าคุณรวยร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านหรือว่าขอทานตายไปก็ไม่ได้เอาอะไรไปเลย ถึงแม้ลูกหลานจะยัดเงินยัดทองไปพ่อแม่ไม่ได้คือจบชีวิตก็คือจบแล้วมันเป็นกรรมของเขาแล้วว่าเขาทำดีหรือไม่ดีเขาเรียกว่าตามยถากรรมคำว่ายถากรรมก็คือถ้าเบนทำดีเบนก็ขึ้นสวรรค์ไปเองโดยอัตโนมัติที่พระเจ้าบอกว่าถ้าทำดีเขาก็เหมือนน้ำมันมันจะลอยถ้าทำชั่วมันก็เหมือนหินมันต้องจมจะไปสู่สัมปรายภพมันก็ไม่ไปหรอก
เอาไปไม่ได้ โอ้ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินทองเนี่ยทั้งหลายเนี่ยมันไม่ยั่งยืนมฤตยูก็ย่างกลายเข้ามาทุกที
ค่ะ อืม
มันพร้อมที่จะมาเอาเราไปกินถ้าเราพลาดนิดเดียวเราก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วเบญจพรก็ไม่ได้เป็นอาจารย์ละก็ไปแล้วจบเมื่อพิจารณาดังนี้แล้วจงเร่งสั่งสมความดีเถิดเร่งสั่งสม
เร่งเลยนะ
คำว่าสั่งสมหมายความว่าไงเสบียง
หมายความว่าอะไร เสบียง
เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงกายเมื่อสัมปรายภพกลับมาเราจะต้องเดินทางไกลมนุษย์นี่เดินทางไกลนะเบน
โอ้
เบนกี่ชาติแล้วอาจารย์ก็กี่ชาติทุกคนก็ร้อยชาติพันชาติอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะดูพระพุทธเจ้าเกิดเป็นช้าง
ค่ะ
เดี๋ยวเกิดเป็นลิงเดี๋ยวเกิดเป็นพระเวสสันดรเกิดเป็นนู่นเป็นนี่เยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
มนุษย์เราก็เลี้ยงไม่พ้นต้องเป็นถ้าทำไม่ดีก็ลงข้างล่างไปทำดีก็ขึ้นข้างบนไป
ค่ะ อืม ส่วนความจะเชื่อศรัทธาก็แล้วแต่ผู้ชมอ่า
แต่จำไว้ว่าเร่งสั่งสมความดีเนี่ยมันทุกศาสนาเหมือนกันหมด
ว่า เร่ง โอ้ทุกศาสนา
สั่งสมความดีการสั่งสมความดีในศาสนาพุทธเราก็คืออะไรทานศีลภาวนารักษาศีลรักษาศีลเฉยๆยังไม่ดีเท่าไหร่ต้องมีเมตตากรุณาต่อชาวโลกด้วยต้องสั่งสมบุญกุศลตรงนี้เอาไว้ให้พร้อม
อืม ทำความดี
เอาความดีไว้เพราะเพราะเราไม่รู้ว่าเวลาเราจะ game over เมื่อไหร่
ค่ะ
เบนรู้ไหมว่าเบนจะ over อายุเท่าไหร่
อืม
มันไม่รู้อยู่ๆตายได้ไหมเด็กตายได้ไหม สี่สิบได้ไหมห้าสิบได้ไหมหกสิบได้ไหม ได้หมดเมื่อเราไม่ประมาทเราก็ต้องเร่งสั่งสมความดีนั่นคือไม่ประมาท
อ๋อพระพุทธเจ้าบอกตั้งอยู่ความไม่ประมาทอ๋อค่ะ
กินเวลา ย้ายเวลามันกินเรา
ค่ะ
เราต้องกินมันให้ได้
อ่าสำคัญมากที่อาจารย์
เวลาและวาลีเนี่ยมันไม่มีจะคอยไข่เรือเมล์และรถไฟมันก็ไปตามเวลาโอเอและอืดอาดมักจะพลาดปรารถนาพลาดแล้วจะโศกาอนิจจา
บอก
เราช้าไป
อ่า
บางคนเนี่ยจะตายแล้วโอ้อาจารย์ช่วยหนูทำบุญหน่อยไม่มีเวลาแล้ว
มันไม่ทันนะ
ไม่ทันก็มีเวลาอยู่ทำที่เจอปั๊มหลอดก็ต้องเติมละ
อืม
เจออะไรนิดหน่อยอะไรเนี่ยอย่าไป เพราะว่าตัวเราเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราจริงเบญจพรตายไปเขาเผาเหลือแต่กระดูกสองร้อยกว่าชิ้นเท่านั้นแหละ
ค่ะอ้าวต่อนะฮะพึงเรียนรู้สาระแห่งศาสนาทั้งมวลอันนี้เอามาจากนิยายภารตะวิกรมจริตตุ๊กตาสามสิบสองตัวท่านอาจารย์ละแก้วคัดมาฝากนะคะเนื้อเนื้อที่มีคุณค่าเอาต่อนะฮะซึ่งมีอยู่ตั้งพันตั้งหมื่นในพระธรรมศาสตร์ทั้งหลายคุณธรรมก็คือทำดีต่อผู้อื่นส่วนความชั่วนั้นก็คือการย่ำยีผู้อื่นให้เดือดร้อนโอ้ชัดเจนเลยอาจารย์
นะอีกหน่อย โอ้ชัดเจนเลย ชัดเจนชัดเจนทำดีให้คนอื่นนี่ดีแต่ย่ำยีคนอื่นนี่เลว
ทำดีนะ ไม่ดี
เอออย่าไปเบียดเบียนย่ำยีคนอื่นก็คือศีลห้า ไม่ไปฆ่าเขาไม่ไปลักทรัพย์เขาไม่ไปผิดลูกเมียเขาไม่ไปด่าเขาไม่ไปดื่มสุราแล้วไปละลาน
อืม ไม่ไปผิดลูกเมีย ไม่ไปทำอะไรที่เบียดเบียนคนอื่นเขา
ไปเข้าบ้านผิดเขาอะไรเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมเพราะนั้นเรียนรู้สาระศาสนาทั้งมวล
เออใช่ไหม อืม
เรียนรู้เข้าไป ที่มีอยู่ตั้งพันตั้งหมื่น ของเราก็แปดหมื่นสี่พันเท่านั้นเองย่อๆสามอย่างอย่าทำชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใส
ค่ะ ค่ะ
คุณธรรมก็คือทำดีต่อผู้อื่นส่วนความชั่วก็คือย่ำยีผู้อื่นให้เดือดร้อนชัดไหม
อืมชัด
คืออย่าไปย่ำยีคนอื่นเขาสร้างสิ่งคือมนุษย์เนี่ยเกิดมาแค่จะสร้างกุศลอย่างเดียวยังยังมีเวลาน้อยเลย แล้วยังมีเวลาไปทำชั่วได้อย่างไร เพราะทำชั่วต่อไป จะไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะ
อืม
จะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตอสุรกายเนี่ยแล้วก็ต้องมาโวย
บุคคลเป็นทุกข์เพราะว่าเห็นผู้อื่นตกทุกข์และบุคคลผู้เป็นสุขเพราะเห็นผู้อื่นมีความสุขเขาคือผู้ที่เข้าถึงแก่นแท้ของพระศาสนา
เออเห็นไหมเห็นไหม
เออ นั่นน่ะสิ
อันนี้มีสองกรณี
ค่ะ
คือเห็นเขาทุกข์ก็ทุกข์ด้วย
อืม
คือเป็นเห็นเขาไม่มีที่จะอยู่เห็นเขา อะไรเป็นโรคภัยไข้เจ็บอ่านี่ก็ทุกข์แทนเขา
ฮะ
ต่อมา เห็นคนอื่นเขาเป็นสุขเราก็มีความสุขด้วยอันนี้มุทิตา
มุอ๋อมุทิตาเหรอ
อ่ามุทิตา
อื
เห็นเขาเป็นทุกข์ก็คือกรุณาเห็นเขาเออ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 เห็นไหม
มมีสุข ฮะฮะอ๋อนี่ครบนะเมตตามุทิตาค่ะ
เห็นเขาเป็นสุขก็โอ้มุทิตาค่ะยินดีแสดงความยินดีอันนี้ประเทศไทยสอบตกกันเป็นแถวเลย เห็นผู้อื่นยินดีแสดงว่าจะเอ้ย
อ้าวอาจารย์บอกสอบตกก็ทำให้มันได้นะข้อสอบอ้าวต่อ
เออ คือถ้าเราอัพจิตใจเราขึ้นมา ให้เห็นทุกข์เป็นทุกข์สุขเป็นสุขแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปที่ไหนเลยสวรรค์มันอยู่ที่อกนรกมันอยู่ที่ใจ มันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยใดๆในโลกนี้ไม่ต้องไปที่อื่นอยู่ที่ใจเราถ้าใจเราสามารถคิดได้อย่างนี้นะเบน สุขตลอดเวลา แล้วท่านบอกว่านี่คือการเข้าถึงแก่นแท้ของพระศาสนาเขาไม่ได้บอกพระพุทธศาสนานะพระศาสนาทุกศาสนา คือคือ
โอ้ฟังให้ดีนะทุกศาสนา
อ่า ทุกศาสนาเพราะนั้นเนี่ยเห็นเขาทุกข์เราก็ต้องเป็นทุกข์เขาด้วยเห็นเขาสุขเนี่ยเราก็ต้องสุขกับเขาไม่ใช่เห็นเขาสุข
ฮะ
<laughs> อิจฉาตาร้อน
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำลายกัน